สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากบริษัทสุดีการจำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโครงการบ้านจัดสรร ที่ไม่ห่างไกลจากโครงการรถไฟฟ้าสีม่วง สอง โครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกโครงการชวนชมพาร์คสองนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะครับ และโครงการชวนชมพาร์คสามซึ่งเป็นโครงการบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับ ซึ่งทั้งสองโครงการนี้นะครับ มาพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่กว้างนะครับ แล้วก็ fitness center รวมถึงสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ทั้งสองโครงการนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือว่าเป็นเด็กนะครับ ครับสำหรับคนที่มองหาทางเลือกนะครับ ในการซื้อบ้านบ้านเดี่ยวนะครับสำหรับให้คนที่เรารัก โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผมมีหลักการง่ายๆครับในการเลือกบ้านนะครับอยู่สามหลักการด้วยกัน หลักการแรกคือหนึ่งสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วบรรยากาศต้องดีครับสองสิ่งอำนวยความสะดวกต้องกว้างขวางนะครับ และสุดท้ายก็คือความปลอดภัยนะครับ สุดท้ายนี้ครับจะขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ มาร่วมงานมหกรรมบ้านและคอนโดนะครับ ครั้งที่ สามสิบเก้า ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ โดยบูธของเราเน้นตั้งอยู่ที่บูธ ซี หนึ่งสามแปด และ ซี หนึ่งสามเก้า ครับ แล้วก็รวมถึงโครงการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลูกค้าสามารถไปเยี่ยมชมทุกโครงการได้เลย เรามีโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับในงานนี้เรียนเชิญครับ